พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในประเทศไทย ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา มักจะมีคุณผู้ชมสอบถามกันมาอยู่เรื่อยๆครับว่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นไหนคนนิยมมากที่สุด รุ่นไหนขายดีที่สุด รุ่นไหนวิ่งเร็วที่สุด รุ่นไหนมีแรงม้าเท่าไหร่ รุ่นไหนวิ่งได้เท่าไหร่ วันนี้เราจะมาสรุปถึงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยอดนิยมประจำปี 2562 ในคลาสของซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี ย้ำนะครับว่าซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี ส่วน sport naked หรือ sport touring ขนาด 1,000 ซีซี เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเรียบเรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่รถซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ประจำปี 2562 นั่นก็คือ BMW S1000RR ปี 2018 ต่อเนื่องถึงปี 2019 เป็นโฉมเก่าครับ สีธรรมดาวางราคาอยู่ที่ 840,000 บาท สี tricolor 870,000 บาท ทำยอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ทิ้งห่างรถคันอื่นๆไปอย่างสวยงาม มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ในสไตล์ของฉลามร้ายที่หลายคนชื่นชอบ ไฟหน้าอสมมาตร รวมถึงดีไซน์ fairing ข้างที่แตกต่างกันทั้งสองข้าง เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด 199 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 113 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบต่อนาที ไม่ว่าจะเป็นพลังของเครื่องยนต์ รูปโฉมดีไซน์และราคาทุกอย่างลงตัวสมบูรณ์แบบครับ อันดับที่ 2 เป็นของ Kawasaki ZX-10R ZX-10R SE และ ZX-10 RR ทั้ง 3 แบบนะครับทำยอดขายรวมทั้งสิ้น ในอัตราส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับ S1000RR อยู่ที่ 6 ต่อ 5 นั่นก็หมายความว่า S1000RR ขาย 6 คัน ZX-10R ขาย 5 คัน โดยตัว standard วางราคาอยู่ที่ 79,000 บาท SE 93,000 บาท RR หรือว่า RR 998,000 บาท โดยรุ่น R และ SE ให้พลังแรงม้าสูงสุด 203 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที รุ่น ZX-10 RR ให้แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที นับเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่คนไทยชื่นชอบเป็นอย่างมาก ทำยอดขายคู่คี่สูสีกับ BMW S1000RR มาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ มันให้ความคุ้มค่าคุ้มราคา ต่อแรงม้า ต่อพลังเครื่องยนต์ และรูปโฉมดีไซน์ที่โดนใจคนไทยเป็นอย่างยิ่ง อันดับที่ 3 รถซุปเปอร์สปอร์ตยอดนิยมในคลาส 1,000 ซีซี ของปี 2562 หรือว่าปี 2019 ที่ผ่านมานั่นก็คือ Yamaha YZF R1 และ R1M โดย R1 รุ่นธรรมดาวางราคาอยู่ที่ 849,000 บาท R1M นั้นราคาสูงหน่อยครับ 1,149,000 บาท เปรียบเทียบยอดขายกับ S1000RR แล้วในอัตราส่วน 6 ต่อ 4 ก็หมายความว่า S1000RR ขาย 6 คัน R1 ขาย 4 คันครับ ทั้ง R1 และ R1M ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 200 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 112.4 นิวตันเมตรที่ 11,500 รอบต่อนาที ในภาพทั้งสองคันนี้เป็นปี 2020 เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเมืองไทยของเราเป็นประเทศแรกในเอเชียได้รับเกียรติเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามช้างเซอร์กิต บอกเลยครับว่ายอดขายของ R1 ไม่เคยตกแต่อย่างใด อันดับที่ 4 รถซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี ประจำปี 2562 นั่นก็คือ CBR 1000 RR และ CBR 1000 RR SP โดยตัว standard นั้นวางราคาอยู่ที่ 643,000 บาท ตัว SP 779,000 บาท ทั้ง 2 รุ่นนะครับรวมกันยอดขายทำได้ เมื่อเปรียบเทียบกับ S1000RR จะอยู่ที่ 6 ต่อ 2.5 นั่นก็หมายความว่า S1000RR ขายไป 6 คัน CBR 1000 RR ขาย 2.5 คันครับ สเปคยุโรปจะมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 192 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที สเปคของเมืองไทยจะมีแรงม้าอยู่ระหว่าง 160 ถึง 175 แรงม้า เนื่องจากมีการปรับเรื่องของท่อไอเสีย และหลายอย่างครับที่เพื่อให้ผ่านมาตรฐานของเมืองไทย เช่นเดียวกับคาวาซากินะครับสเปคของเมืองไทยนั้นจะมีแรงม้าไม่ถึง 190 แรงม้าครับ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าต่อราคา ต้องบอกเลยครับว่า CBR 1000 RR นั้นมีราคาค่าตัวถูกที่สุดในคลาส 1,000 ซีซี อันดับที่ 5 รถซุปเปอร์สปอร์ตยอดนิยมประจำปี 2562 หรือว่าปี 2019 ที่ผ่านมาก็คือ Ducati Panigale V4 และ V4S รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ V4 สูบ 1,103 ซีซี อาจจะเกินกว่าเพื่อนมาเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในคลาสเดียวกัน รุ่น V4 วางราคาอยู่ที่ 969,000 บาท V4S 1,169,000 บาท ตอนเปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Expo 2017 ทำยอดจองได้สูงถึง 119 คัน เป็นตัวเลขสถิติที่สูงสุดในงาน Motor Expo เลยก็ว่าได้ของปีนั้น ทั้งสองรุ่นให้พลังแรงม้าสูงสุด 214 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 124 นิวตันเมตรที่ 10,000 รอบต่อนาที เปรียบเทียบยอดขายกับ S1000RR อันดับที่ 1 6 ต่อ 2 ก็หมายความว่า S1000RR ขาย 6 คัน Panigale V4 และ V4S ขายได้ 2 คันครับ อันดับที่ 6 Super Sport 1,000 cc ยอดนิยมประจำปี 2562 นั่นก็คือ Suzuki GSX-R 1000 และ GSX-R 1000R โดย GSX-R 1000 วางราคาอยู่ที่ 79,000 บาท GSX-R 1000R 89,000 บาท ทั้ง 2 รุ่นนะครับรวมยอดขายแล้วสูสีคู่คี่กับ Panigale V4 และ V4S โดยมียอดขายแตกต่างกันเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น เปรียบเทียบยอดขายกับ BMW S1000RR อยู่ที่ 6 ต่อ 2 ก็หมายความว่า S1000RR ขายไป 6 คัน GSX-R 1000 ขาย 2 คันครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุด 202 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 117.6 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที มันคือโลมาเพชฌฆาตที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครในคลาส 1,000 ซีซีแม้แต่นิดเดียว โดย GSX-R 1000R จะขายมากกว่าตัวธรรมดาในอัตราส่วน 7 ต่อ 1 อันดับที่ 7 Super Sport 1,000 ซีซีรุ่นยอดนิยมประจำปี 2562 หรือว่าปี 2019 ที่ผ่านมาก็คือ Ducati 959 Panigale รุ่นนี้เป็นแบบ L-Twin 2 สูบ 955 ซีซี 157 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 107.4 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ราคาค่าตัวของมันอยู่ที่ 749,900 บาท เปรียบเทียบตัวเลขการขายกับ S1000RR อันดับที่ 1 อัตราส่วนอยู่ที่ 9 ต่อ 1 ก็หมายความว่า S1000RR ขายได้ 9 คัน 959 Panigale ขายได้ 1 คันครับ ล่าสุด Ducati ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่จาก 959 Panigale มาเป็น Panigale V2 เป็นการทิ้งชื่อรหัส L-Twin ไปอย่างน่าเสียดาย ต้องมาดูกันต่อไปครับว่ารหัสใหม่ Panigale V2 จะมียอดขายอย่างไรในปีหน้า ปิดท้ายอันดับที่ 8 ในคลาส Super Sport 1,000 ซีซีประจำปี 2019 นั่นก็คือ Aprilia RSV4 RF และ RSV4 RR ทั้ง 2 รุ่นนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุด 201 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 115 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบต่อนาที โดยตัว RSV4 RF วางราคาอยู่ที่ 1,225,000 บาท RSV4 RR ราคาอยู่ที่ 1,075,000 บาท ทั้ง 2 รุ่นนะครับมียอดขายรวมทั้งสิ้น 9 คันในปี 2019 ที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่าตัวเลขการขายทำได้น้อยมาก และนี่ก็คือบทสรุปของรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตในคลาส 1,000 ซีซีรุ่นยอดนิยมประจำปี 2562 หรือว่าปี 2019 ที่ผ่านมา โอกาสหน้าเราจะมาดูกันครับว่า Sport Naked Sport Touring ในคลาส 1,000 ซีซียี่ห้อไหนรุ่นอะไร จะได้รับความนิยมสูงสุดประจำปี 2562 ครับ